สวัสดีสวีดัสสวัสดีค่ะ อีเวิงแม่บ้านต่างแดนจ้ะพี่น้องกลับมาแล้วกลับมาแล้ว ยังบ่ทันได้ตายจ้ะ <laughs> ยังมีชีวิตอยู่ หายไปเกือบ6 เดือนกว่าแล้วจ้ะ เดี๋ยวอีเวิงสิพามาเบิ่งไก่จำได้บ่น้อไก่ที่เป็นของขวัญ ที่ได้เป็นของขวัญมาจากตอนนี้มันใหญ่แล้วเด้พี่น้องมาเบิ่งเด้อไข่แล้วด้วยนะจ๊ะ ไข่ทุกวันเลย มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งเดี๋ยวเอาผักมาให้มันนะจ๊ะผักมาให้ไก่ฮัลโหลฮัลโหลเคที่ใช่ละอยู่ดีหรือเปล่าพูดนะ บินเก่งขนาด ปีป้ามันยังมากัดไก่แล้วโอ้ยน้ำแม่ช่วงนี้บ่ค่อยได้ปล่อยมันจ้ะเพราะว่าอีหวึงไปเฮ็ดงานบ่มีเวลาปล่อย เดี๋ยวจะเอาผักให้มันเอาผักมาจากร้านอาหารเนาะจ้ะที่อีหวึงไปเฮ็ดงานนี่ล่ะเอาผักให้ไก่ก่อนเศษผักอีหวึงก็เก็บมาให้ไก่เด้เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อหาหม่องว่างกองกันเออมีข้าวด้วยนะมีเศษเข่านำด้วยพี่น้องเศษข้าวเอ้าข้าวก้นหม้อเนี่ยกินเข้าไปนี่ก็ข้าวเข่าหลายหลายข้าวก้นหม้อยังหยาดกันยังหยาดกันอันนี้เศษผักโอ้ยอะไรเนี่ยอันนี้ขนมปังเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนน้ำทำความสะอาดอันนี้ให้มันจ้ะโอ้ยมันทันเด็กไทยอยู่เว้ยเดี๋ยวต้องเอาไปล้างทำความสะอาดเนี่ยเอากล้องไม่สิแตกแล่นออกไปต่ำกล้องไม่สิแตกแล่นออกมาต่ำกล้องเห็นไหมไปเข้าไปปีป่ะยาเด้อปีป่ะไปเข้าไปปีป่าไล่กัดสุดดิ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนจ้ะ มาเบิ่งปีนี้ อยากจะบอกว่า โอ้ย โหระพางามคักพี่น้องเอ้ย ข้อยอยากอ้าง ข้อยอยากอวดเบิ่ง เจ้าเบิ่งโหระพาข้อย กินก็บ่ทัน จนว่าดอกเต็มอยู่พี่น้องเบิ่งแหน่ ต้นสูงสูงพุ้นน่ะ ตอนนี้มันเกิดดอกแล้วจ้ะ เสียดายที่ว่าอีเวิงบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนที่มันบ่ทันได้เกิดดอก เบิ่งเนาะ ต้นบักสูงเลยพี่น้อง อันนี้คือว่าอีเวิงสิเก็บเอาเมล็ดพันธุ์ต่อจ้ะ ก็เลยปล่อยให้มันเกิดดอก เก็บขายได้หลายงวดแล้วเด้อพี่น้อง โลละ 8 ยูโรแล้วอีเวิงเอาไปขายเนาะจ้ะ ตอนนี้บ่มีเวลาถางหญ้าเลย ก็ยังฮก มีกะเพราพร้อมเด้อพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง กะเพราไทยบ้านเฮานี่ล่ะ ปีนี้งามแฮง มาเบิ่งกะเพรา นี่ เบิ่งกะเพราข้อยก็เกิดดอกเบิด ข้อยย้านข้อยบ่ได้กลับประเทศไทยอีกนะ ข้อยก็เลยปล่อยให้มันนั่นเป็นดอก แล้วข้อยสิมาเก็บเม็ดมันพุ้นนะ กะเพราไทยหอมๆ เนาะพี่น้องเนาะ ผัดกะเพราเนาะ โอ้ แซ่บ ผัดกะเพราแห้งๆ เนาะ เจ้ากินคือข้อยบ่ มาเบิ่งพุ้นน่ะ ต้นนี้แฮ่งใบงามพี่น้อง เบิ่งนะ มา บักเขือเทศข้อยก็เหี่ยวหมดแล้วพี่น้อง ข้อยบ่ได้ถ่ายตอนที่ว่างามๆ ให้ตุ๊เจ้าเบิ่งนี่ ใบกะเพราข้อยนี่ เห็นบ่ แต่ว่าสวนข้อยฮก มีต้นบักฮุ่งพร้อมเด้พี่น้อง นะ ข้อยสิพามาเบิ่งต้นบักฮุ่ง นกมาขี้ใส่เด้ ข้อยบ่ได้ปลูก นี่ ฮกอีหลีสวนข้อย นี่ต้นมะละกอเด้อจ้า เกิดเองโดยธรรมชาติ นี่ ใหญ่เด้ออีหล่าเด้อ อยู่ฮอดหม่อมปีบ่ล่ะพุ้นน่ะ โอ้ย ผักโหระพาข้อย ข้อยสะออนคักพุ้นน่ะ กินกับน้ำตกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แซ่บหลาย ผักอีตู่ก็มีเด้ ผักคุณตู่ นี่ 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 งาม พุ้นน่ะ ยังบ่หมดพี่น้อง มาเบิ่ง ทางนี้ก็มีโหระพา นี่ โหระพา เออ โอ้ เออ เหล็กแทงก้นข้อย โอ้ย นี่ งามบ่พี่น้อง โอ้ย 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 เจ็บโตเลยแต่เช้า บ่ เจ้ามาเบิ่งผักเกษตรข้อยนะ ผักกระถินน่ะนะ ปีนี้สูงแล้วพี่น้องเอ้ย ได้กินหน่วยกินหมากแล้วเด้อ ข้อยสิบอกให้ พุ้น เกิดหน่วยแล้วเด้ เบิ่งจนว่าแก่ ข้อยบ่มีเวลากิน ข้อยเฮ็ดงานเด้ปีนี้พี่น้อง ข้อยเลยบ่ได้อัปโหลดคลิปยูทูบมาหลายเดือนแล้ว เบิ่ง พี่น้องมาเบิ่ง ข้อยได้กินหน่วยแล้วเด้ ปลูก 2 ปีนี่ นี่ ผักกระถินข่อย บ้านข่อยเอิ้นผักเกษตรเนาะ ภาษากลางเอิ้นกระถิน พุ้นน่ะ ปีนี้ยอดงามอีหลี ฝนตกใส่นี่แฮงงาม อันต้นนี้ปลูก 2 ปีแล้วจ้ะ ต้นนี้ก็งามนี่ นี่ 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 ใหญ่ไวอีหลี มาเบิ่ง มาเบิ่ง